ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้ วิชา งานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับมีเป็นพิเศษหน่อยมีอาจารย์ นะครับท่านรองนพรัตน์นะครับสิทธิพัฒน์มาร่วมฟังการเรียนการสอนกับพวกเราด้วยนะครับ ก็ งานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนขอถามก่อนครับ เป็นเครื่องยนต์ประเภทไหนครับ เบนซินนะครับที่บ้านมีเครื่องยนต์เบนซินไหมครับ มีรถอะไรบ้างครับ มอเตอร์ไซค์รถเก๋งนะครับ ก่อนเข้า สู่บทเรียนนะครับครูจะแนะนำหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมีสื่อการสอนนะครับ PowerPoint นะครับ PowerPoint แล้วก็ ชุดสาธิตนะครับชุดสาธิต วันนี้เอาเป็นเครื่องยนต์เล็กมานะครับก็หลักการก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ นะครับ ประแจแล้วก็ค่า F1 ครับสำหรับบทที่1นะครับ หลักการทำงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ ก็จะมีสมรรถนะประจำหน่วยก็คือ หลักการทำงานนะครับและ ประสิทธิภาพกระบอกสูบนะครับก็คือการดูด อัดนะครับการระเบิดการคายนะครับของเครื่องยนต์นะครับ ข้อต่อไปก็คือการแบ่งประเภทเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับก็จะมีอยู่กี่ประเภทครับเครื่องยนต์แก๊สโซลีน2ประเภท2จังหวะนะครับแล้วก็4จังหวะนะครับ สามนะครับส่วนผสมไอดีเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ การ ว่าการดูดไอดีเท่าไหร่นะครับการกินน้ำมันเท่าไหร่นะครับปกติจะอยู่ที่14 ต่อ 1ใช่ไหมครับอากาศ14น้ำมัน1นะครับ แล้วก็การคายไอเสียนะครับปริมาณการคายไอเสียนี่เหมาะสมกับการดูดไอดีไหมนะครับ แล้วก็สมรรถนะ และการสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่ดีสมรรถนะต้องเป็นอย่างไรนะครับนิ่งนะครับต้องนิ่ง การดูดไอดีเสียต้อง มาตรฐานเหมาะสมนะครับแล้วก็โจรกรรมแห่งอนาคตนะครับ อนาคตเครื่องยนต์จะเป็นยังไงนะครับจะพัฒนาไปทางทิศไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมา เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ สำหรับหัวข้อที่1นะครับหลักการทำงานเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ4จังหวะมีจังหวะอะไรบ้างครับ ดูดนะครับแล้วก็จังหวะอัดจังหวะ งานคือจังหวะระเบิดนะครับเรียกอีกชื่อหนึ่งคือจังหวะระเบิดแล้วก็จังหวะสุดท้าย จังหวะคายนะครับ ในการทำงานของเครื่องยนต์4จังหวะนี้ก็จะทำดูดอัดระเบิดคายอยู่ วนไปวนมาอยู่อย่างนี้นะครับมี4จังหวะครับ ลูกสูบนะครับจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ 2 รอบนะครับคือ 1 วัฏจักรนะครับก็คือดูด นี่ครับดูดอัด ระเบิด คายนะครับ ขอถามก่อนครับจังหวะระเบิดจังหวะไหนครับ จังหวะที่หัวเทียน spark ไฟ จังหวะไหนครับ
ว่า
จังหวะอัดนะครับ เนี่ยอัดแล้วก็ระเบิดแล้วก็คายไอเสียไปอย่างนี้นะครับปริมาตรกระบอกสูบนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบเครื่องยนต์เขาเรียกเป็นหน่วยว่าอะไรครับ cc ครับผมอย่างรถเก๋งกี่ cc ครับที่บ้านกี่ cc ครับ 1,800นะครับ 1,500 1,800นะครับความจุเครื่องยนต์นะครับบางทีเรียกว่าปริมาณกระบอกสูบนะครับหมายถึงปริมาณที่ลูกสูบเลื่อนลง จาก PDC นะครับ TDC ลง BDC นั่นก็คือจุดศูนย์ตายบนลงศูนย์ตายล่างนั่นเองนะครับส่วนมากกำหนดเป็น cc นะครับหรือลูกบาศก์นิ้วประเภทเครื่องยนต์และประสิทธิภาพการดูดไอดีเสียนะครับ ประเภทเครื่องยนต์ตามช่วงชักเครื่องยนต์นะครับ ประเภทเครื่องยนต์มีกี่ประเภทครับ3ประเภทที่1คือ ช่วงชักยาว ยาวกว่าอะไรครับ ช่วงชักยาวกว่าอะไรครับกระบอกสูบถูกต้องครับ2เครื่องยนต์ช่วงชักสั้นก็คือสั้นกว่ากระบอกสูบนะครับ3เครื่องยนต์ช่วงชักเท่ากระบอกสูบนะครับ อย่าง ตัวนี้ครับอยู่ประเภทไหนครับ1 2หรือ3 2ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะพาดูอีกทีครับก็คือประเภทเครื่องยนต์ก็จะมีอยู่หลักๆประมาณนี้นะครับทั้ง2จังหวะและ4จังหวะประสิทธิภาพการดูด ID นะครับคือ ประสิทธิภาพในการดูด ID คือการวัด ID ที่ดูดออกมาดูดเข้ามากระบอกสูบนะครับ ในจังหวะดูด เมื่อ ID ถูกดูดเข้าไปอย่างช้าๆนะครับ ID จะเข้าไปในกระบอกสูบได้เต็มที่การออกแบบให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพในการดูด ID เพิ่มขึ้นในขณะใช้ความเร็วสูง ทำได้โดยวิธีต่อไปนี้ครับการออกแบบนะครับก็คือเพิ่มอะไรมาอีกครับ วาล์วนะครับเพิ่มวาล์วเข้ามาอีก จะสังเกตได้วาล์ว ID จะมี 3 วาล์วนะครับไอเสีย 2 วาล์วที่เขาออกแบบมาแบบอย่างนี้เพราะว่ามีประสิทธิภาพนั่นเองการออกแบบลิ้นนะครับ แล้วก็การติดตั้งเทอร์โบชาร์จก็ระบบควบคุมลิ้นนะครับ จะใช้อะไรควบคุมลิ้นครับ การเพิ่มจังหวะนะครับ จังหวะในการดูดนะครับก็คือ cam ID และไอเสียนะครับ แล้วก็ 4 จังหวะดูด ID และคายไอเสียนะครับ นั่นก็คือการพัฒนามาเป็นวาล์วนะครับ บางรุ่นก็จะมี 2 ID นะครับ แล้วก็ 2 ไอเสียนะครับ อนาคตก็คือ 3 ID 2 ไอเสียนะครับ อนาคตต่อไปก็อาจจะเป็น 4 วาล์ว ID แล้วก็ 3 วาล์วไอเสียก็ได้นะครับ ส่วนผสม ID เครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ โดยทั่วไปมีค่าประมาณ 14.7 หรือ 15 นะครับต่อ 1 15 นี่คืออะไรครับ อากาศ 15 คืออากาศ 1 คือ น้ำมัน ใช่ไหมครับ ถ้า 12 ต่อ 1 เป็นส่วนผสมบางหรือหนาครับ หนานะครับ เพราะว่าอากาศน้อยนะครับ น้ำมันยังหนึ่งอยู่ครับ แล้ว 17 ต่อ 1 นะครับ การผสมไอดีเสีย บางหรือหนา บางนะครับ เพราะว่าอากาศเข้าไปเยอะกว่าน้ำมันนะครับ ส่วนการคุมสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีอยู่8ข้อย่อยนะครับ ก็คือ1จังหวะอัดในกระบอกสูบเครื่องยนต์ใช่ไหมครับกิจกรรมแห่งอนาคตนะครับภายในอนาคตภายภาคหน้านะครับการออกแบบเครื่องยนต์จะมีอยู่7หลักๆนะครับ ที่ต้องพัฒนาต่อไปนะครับ ก็คือหนึ่งเครื่องยนต์ให้กำลังสูง ขนาดและน้ำหนักลดลงนะครับ สองเครื่องยนต์ทำงานราบเรียบนะครับ แล้วก็การสั่นสะเทือนน้อยนะครับจะเห็นได้ว่ารถเก่าๆเนี่ยการสั่นสะเทือนเป็นไงครับ สั่นสะเทือนมากนะครับ แล้วก็ สมรรถนะสูงประหยัดน้ำมันใช่ไหมครับรถใหม่ๆเนี่ยก็คือแข่งกันประหยัดน้ำมัน ใช้งานดีบำรุงรักษาง่ายนะครับ ทุกวันนี้นะครับ การ service นะครับ เปิดฝากระโปรงก็เห็นหมดเลยนะครับ การเติมน้ำนะครับ การเช็คน้ำมันเครื่องนะครับหลักการดูดการทำงานนะครับ เครื่องยนต์แก๊สโซลีน 4 จังหวะนะครับ อย่างในจอนะครับก็คือดูดอัดระเบิดคายนะครับ อันนี้คือชุดผ่าจากเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ ส่วนชุดสาธิตเราครูเอาเครื่องยนต์เล็กมานะครับ ก็หลักการเหมือนกันครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะครับเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ ในการสาธิตครูอยากให้นักเรียนมาร่วมสาธิตด้วยนะครับ ใครจะอาสาครับ เดี๋ยวครูสาธิตเสร็จแล้วครูจะให้นักเรียนออกมาสาธิตให้ครูดูนะครับ ลูกสูบนะครับ เลื่อนขึ้นจาก ศูนย์ตายบนนะครับลงศูนย์ตายล่างก็คือ TDC ลง VDC แล้วก็จังหวะอัดนะครับจะเห็นได้ว่าลูกสูบอยู่ศูนย์ตายล่างนะครับ ลูกสูบเลื่อนลงจากศูนย์ตายบนมาศูนย์ตายล่างก็คือจังหวะดูดนะครับ ต่อไปเป็นจังหวะอัดนะครับ จังหวะอัดลูกสูบเลื่อนลงเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ ขึ้นบนสุดนะครับสูบยังครับสูบแล้วนะครับ จังหวะอัดคือจังหวะที่จุดระเบิดพอดีนะครับ ลูกสูบ ถึงจุดข้างบนนะครับถึงจุด PDC นะครับต่อไปจังหวะคลายนะครับลูกสูบเลื่อนลงมา BTC นะครับนี่ก็คือการ จังหวะงานนะครับ จะสังเกตได้ว่าลูกสูบอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จังหวะคลายครับลูกสูบขึ้นไปข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จังหวะดูดเนี่ยวาล์ว ID เปิดวาล์วไอเสียปิดใช่ไหมครับ แล้วจังหวะ อัดนะครับจังหวะอัด วาล์ว ID และไอเสีย ปิดสนิทนะครับจำไว้นะครับ จังหวะ ระเบิดแล้วครับ
ไอดีปิดไอเสียเปิด
จังหวะระเบิดต่อมาเป็นจังหวะดูดก็คือ ID เปิดไอเสียปิดจะทำงานอยู่ วนรอบอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปครูจะให้นักเรียนมาออกมาสาธิตนะครับว่าจังหวะดูดเนี่ยวาล์ว ID ไอเสียเปิดหรือปิดนะครับ แต่ละคนนะครับลงอยู่จังหวะดูดครับ จังหวะดูด ID เปิดหรือปิดครับ
จังหวัดดูดไอดีเปิดครับไอเสียปิด
ID ครับจังหวะอัดแล้วครับอัดหมุนครับลูกสูบเคลื่อนขึ้นนะครับ จังหวะอัด ID เสียเป็นยังไงครับ
ไอดีเสียปิดสนิททั้งคู่ครับ
อ๋อปิดสนิททั้งคู่นะครับแล้วก็ต่อไปครับ จังหวะระเบิด เนี่ยวาล์วเปิดหรือปิด
ว่าจังหวัดระเบิด
ยังปิดอยู่ยังปิดอยู่
วาล์วปิด
หมุนลงอยู่ไหนแล้วครับ แล้วก็จังหวะคลายนะครับลูกสูบจากศูนย์ตายล่างขึ้นศูนย์ตายบนวาล์วไอดีไอเสียเป็นยังไงครับ
ไอดีปิดครับไอเสียเปิด
โอเคครับแล้วก็ทำงานอยู่อย่างนี้นะครับ ครับหลังจากจบการสาธิตแล้วนะครับครูอยากให้นักเรียนออกมาสาธิตนะครับสัก 3-4 คนนะครับเริ่มแรกนะครับมาสาธิตให้เพื่อนๆดูหน่อยครับว่าดูการระเบิดคลาย การทำงานเป็นยังไงนะครับเอาตรงไหนเอาตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ จังหวะดูดนะครับวาล์วไอดีเสียเป็นยังไงครับ วาล์วเสียปิดนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ดูดครับจังหวะอัดแล้วครับ ปิดสนิทนะครับแล้วก็จังหวะ งานเนี่ยครับงานวาล์วก็ยังปิดอยู่นะครับจังหวะระเบิดนะครับ ส่วนจังหวะคลายก็คือ วาล์วเสียเปิดไอดีปิด โอเคครับคนต่อไปครับเอาแบบให้ดูนะครับเอาแบบให้ดูอ่ะ จังหวะดูดเป็นยังไงครับวาล์วไอดีเสีย วาล์วไอดีเปิดวาล์วไอเสีย ไอเสียปิดสนิทนะครับ จังหวะ อัดแล้วครับ
ครับ เรา ไอเดียเสียปิดครับ
ปิดนะครับลูกสูบเลื่อน ขึ้นข้างบนนะครับในจังหวะอัดแล้วก็จังหวะระเบิด วาล์วเป็นยังไงครับ
เราปิดทั้งสองเลยครับ
ปิดทั้งสองนะครับแล้วก็จังหวะ คลายจังหวะสุดท้ายก็คือ
ไอเสียเปิดดีปิด
ไอดีปิดนะครับโอเคครับตบมือให้เพื่อนนะครับ คนต่อไปครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เอาแบบให้ดูนะครับจังหวะดูดครับวาล์วไอดีเสียเป็นไงครับจังหวะดูดครับผม
จังหวัดดูครับจังหวัดดูดาวไอดีเปิดครับ
วาล์วไอดีเปิดนะครับลูกสูบเลื่อนลงล่าง
ครับ
วาล์วไอเสีย
ปิดครับ
ปิดแล้วก็จังหวะอัด
ลูกสูบขึ้นข้างบนวาล์วไอดีไอเสียปิด
ปิดสนิทแล้วก็จังหวะระเบิด
ลูกสูบลงล่างเลื่อนลงล่าง
เลื่ อนลงข้างล่างแล้วก็วาล์ว
ไอเสียปิดเสียเปิดครับ
ไอดีเสียยังปิดอยู่
ครับ
แล้วก็จังหวะคลายก็คือ
จังหวะลูกสูบเลื่อนขึ้น
เลื่อนขึ้น
ไอดีเปิดครับไอเสียเปิด
ไอเสียเปิดไอดีปิด
ครับ
โอเคครับผมมือให้เพื่อนนะครับ ครับหลังจากจบบทเรียนไปนะครับบทที่1นะครับหลักการทำงานเครื่องยนต์4จังหวะนะครับก็นักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็สาธิตก็โอเคเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ท้ายชั่วโมงนี้นะครับครูจะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดทั้งหมดมี3ตอนนะครับตอนที่1ก็คือ เติมคำนะครับแบบเติมคำมี10ข้อนะครับตอนที่2ก็คือแบบกาผิดถูกนะครับกขคง ก็มี10ข้อเหมือนกันนะครับ ส่วนตอนที่3นะครับ เป็นแบบความเรียงนะครับให้นักเรียนค้นหาในหนังสือนะครับเพิ่มเติมมาตอบนะครับก็จะมีอยู่5ข้อนะครับ อันนี้ส่งท้ายชั่วโมงนะครับเดี๋ยวครูจะแจกเป็นทีหนึ่ง ส่วน การบ้านนะครับอาทิตย์หน้านะครับครูอยากให้นักเรียนทำแบบรายงานมานะครับ เรื่องหลักการทำงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน4จังหวะนะครับก็มีคำนำสารบัญนะครับ ตามรูปแบบรายงานหลังจากเสร็จชั่วโมงนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนนะครับช่วยกันเก็บนะครับทำความสะอาดนะครับจัดโต๊ะ ให้พร้อมเรียนในชั่วโมงต่อไปนะครับก็ชุดเครื่องมือประแจนะครับเก็บไว้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ครูจะมีแบบประเมินจิตวิสัยอยู่นะครับจิตวิสัยนะครับในการ ให้คะแนนพวกเรานะครับ